สวัสดีครับผมหมวดตั้มครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับเพราะว่าวันนี้ผมมากับ
น้องหนำเตยค่ะ น้องน้ำพึ่งค่ะ
เฮ้ และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่กรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีครับวันนี้เรามาในงานลอยกระทงซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับที่นี่ภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคไปกันเลย อ้าวก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานนะกินข้าวมายัง
ยังยังค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูซุ้มของกินกันว่ามันมีอะไรบ้างเดินเร็ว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 ไปแล้วเป็นคนที่เจอของกินไม่ได้นะครับรีบเดินมาใหญ่เลย กดไปแล้วหนึ่งร้อยบาท
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะวันน่ะ น่าไม่หิวน้ำเหรอคะ
หิว
ของกินก็มีเต็มเลยแต่เราไม่มีน้ำอะทำไงเนี่ยหัวหน้า
ซื้อน้ำสิครับ
ไป ขออีกแก้วได้ไหม
ขออีกแก้วได้ไหม ได้ได้ได้ตลอดได้เสมอโอ้โช
เบาๆค่ะเบาไหมคะหัวหน้า
รู้สึกว่าจะมีความกระทบกระเทือนในกระเป๋าตังค์ พูดไม่ออก
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
จะเป็นลม
ไม่ต้องนึกอาย
อ่าและตอนนี้เราก็มีกระทงกันแล้ว
ค่ะ
นะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลอยกัน ไปไปลอยทั้งคู่ปะ เดี๋ยวจะส่งไปให้คนทางนู้นนะ อ่ะลอยกระทงเสร็จแล้วครับตอนนี้ เพลงมาแล้วไปเต้นกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าเกิดชอบใจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สำหรับ อี พี นี้
ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า
สวัสดีครับ